สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาเกี่ยวกับภาพวาดบรรลือโลก ภาพโมนาลิซานะครับ พบหนุ่มเพี้ยนป้ายเค้กใส่ภาพโมนาลิซากลางพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่ฝรั่งเศส คือหลังจากเกิดเหตุนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รีบนำตัวชายสุดเพี้ยนออกไป แต่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงใดๆ ระหว่างทางที่เขาเดินไปเขาก็พูด ซ้ำๆว่าจงคิดถึงโลกใบนี้ และศิลปินทุกคนต่างคิดถึงโลก อย่างไรก็ตามเนื่องจากภาพวาดดังกล่าวมีการป้องกันแล้ว เพราะว่ามีกระสุนกระจกกันกระสุนอยู่ จึงมันจะเปื้อนเฉพาะแค่กระจก แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เปิดให้ผู้คนได้ชื่นชมตามปกติ ก็ไม่ได้บอกนะครับว่า หนุ่มเพี้ยนคนนั้น จะโดนโทษอะไร แต่ที่ประเทศไทยคิดว่าน่าจะโดนเหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันมุ่งทำร้าย ศิลปะ ประจำชาติ อันนี้มันเป็นศิลปะของโลก แล้วทุกคนก็รู้สึก ร่วมกัน ที่เกี่ยวข้องพวกศิลปะไม่ว่าจะเป็นศิลปิน หรือพวกที่อยู่ในแวดวงศิลปะ รู้สึกตกใจแล้วก็ ไม่ค่อยชอบหน้า ไอ้เฮ่คนนั้นเลย ว่ามันคิดมาแบบอย่างนี้ได้ยังไง เพราะว่าถึงมันจะไม่ได้ทำร้ายรูปภาพที่เป็น original แต่ว่าความรู้สึกทางจิตใจก็รู้สึกตกใจ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณที่ว่าเขายัง รักษา <coughs> ความปลอดภัยของภาพโมนาลิซา ที่ได้ เป็นกระจกกันกระสุน ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันมีกรณีโดนลักขโมย แล้วก็ตามเจอ แล้วก็ มีการปลอมแปลงรูปมหาเศรษฐีของโลกอยู่4ท่านก็คิดว่า ทุกคนเป็นภาพจริงหมด ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นั้นไม่ใช่ของจริง ซึ่งทุกคนคิดแบบนั้นหมด แล้วก็มีกรณี มีแก้วกาแฟเขวี้ยง แต่มันก็โดนกระจกกันกระสุนซึ่งเขา safety อย่างดีอยู่แล้ว เพราะว่ามูลค่าของภาพวาดตรงนี้มัน เป็นมูลค่าที่นับไม่ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแพงมาก มันเป็น พันล้านดอลลาร์เลยนะ ไม่ใช่พันล้านบาทไทย มันเป็นพันล้านดอลลาร์ ซึ่ง คิดว่า คงจะ ทำไปเพื่อประท้วงกับให้รักธรรมชาติ มันก็อาจจะเป็นความชาญฉลาดของคนขี้โกงที่คิดแบบนั้น เหมือนกับ ภาพสลักพีเอธาของมิเคลแองเจโลที่โดนคนเพี้ยนเงี้ยเอาค้อนไปตีตรงเท้าที่เป็นรูปแกะสลักหินอ่อนจนพังแล้วก็ต้องซ่อมกัน นะฮะมันเป็นกรณีฝรั่งเนี่ยมันสุดโต่งจริงเพื่อที่มันต้องการความเรียกร้องความสนใจ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ EP นี้ก็แค่มาบ่นว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ กับโลกใบนี้ในโลกศิลปะของเราครับผมเอกสิทธิ์จิรัติการนนท์ขอบคุณที่รับชม